สวัสดีค่ะมากินกล้วยไข่ข้าวเม่ากันนะคะกล้วยไข่ข้างในนะคะข้างในนะคะจะเป็นกล้วยไข่นะคะข้างนอกนี่ก็จะเป็นข้าวเม่านะคะเราก็เลยเรียกว่ากล้วยไข่ข้าวเม่านะคะมากินกันได้เลยนะคะกรอบๆเลยจ้ะนี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ กล้วยไข่ข้างในนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวนะคะ ไม่ได้กินขนมกล้วยไข่ข้าวเม่าค่ะ อร่อยนะ จะบอกให้ ปิดแม็กยังไม่ยอมเอาออกเลยโอ้ตายตายตาย เอาแม็กออกก่อนนะคะ อืมอร่อย นี่กล้วยไข่ เนี่ยค่ะกล้วยไข่ ใส่มะพร้าวด้วยนะคะ ใส่มะพร้าวแล้วอร่อย นี่ค่ะ อืมอร่อย กินกันได้เลยจ้า มีมะพร้าว มีข้าวเม่าทอด มีกล้วยไข่ อร่อยมากมีวิตามินนะคะเนี่ยมีประโยชน์มากทุกอย่างนี้มีประโยชน์มากเลย กินแล้วก็อร่อยมันๆเพราะว่ามี มีอะไรนะคะมะพร้าวนะคะ เขาจะคลุกลงไปนะคะก็มีแป้ง แล้วเอาไข่เอากล้วยไข่ใส่นะคะ นี่นะคะขออันนี้แบบว่ากรอบๆขอบนี่จะเป็นแป้งเขานะคะแป้ง แป้งกรอบๆค่ะ กล้วยไข่เขาหวานอยู่แล้วนะคะเลยไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยเยอะ นี่ข้าวเม่าทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเม่านะคะแป้ง ข้าวเม่าแบบว่าเวลาทอด เนื้อข้าวเม่าเขาก็จะออกมา ถ้าเหมือนข้าวเหนียวอะเนาะกินอร่อย ค่ะก็ เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะจะทานให้หมดเลยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงในครัวเรือนของท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ